สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี Big Survey ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ตามสัญญานะครับผมมาทำคลิปนะครับ เจริญพรสองนะครับยังไม่ได้ลุ้นเนื้อนะครับพอดีว่า เมื่อวานนะครับทำคลิปลงไปนะครับแล้วก็อัปเดตตอนวันนี้ล่าสุดนะครับวันนี้วันที่เก้านะครับผม เมื่อวานทำคลิปไปนะครับก็วันที่แปดนะ วันที่เก้าก็มาอีกสองลุ้นนะครับ ตามที่ได้พูดไว้นะครับผมนะเดี๋ยวมาเปิด ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าจะได้ ได้ เนื้ออะไรนะครับแล้วก็ลุ้นลงยาไหมนะครับ ถ้าโชคดีนี่ได้ ได้เงินนวะนี่คือถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ถือว่างานลงยานะครับ ก็ ตอนนี้ก็เริ่มหายากเลยนะครับเจริญพรสองนะไม่ใช่หาไม่ได้นะแต่ว่า สำหรับคนที่เขาเก็บไว้ก็มีนะครับ แต่ว่าค่าหานี่ก็คือราคาค่อนข้างสูงขึ้นแพงขึ้นกว่าเดิมแล้วนะฮะ นะเพราะว่ารุ่นนี้นี่ก็ สร้างปี หก หกสี่นะครับ ก็ผ่านมาก็ไม่กี่เดือนนะแต่ว่า ราคาก็ขึ้นแล้วนะครับผมนะ ขึ้นแล้วครับก็มีอยู่นะครับแต่ก็มีให้เก็บบูชาบูชาบูชาอยู่นะ มาอีกเพิ่มอีกสองลุ้นนะครับ อันนี้ก็แพ็คมานะครับผมแบบนี้นะ แพ็คมาอย่างดีแล้วครับทุกครั้งนะครับเขาก็แพ็คกันกระแทกมานะ ถ้าแพ็คมาอย่างดีก็แต่ก็ปัญหาอุปสรรคก็คือแกะแกะยากหน่อยนะครับ ต้องใช้มีดนะครับ หรือว่าใช้เอ่อคัตเตอร์นะ นี้อีกสองลุ้นนะก็ ซีลเดิมนะครับผม ไม่ยังไม่ได้แกะดูนะครับเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ เป็นซีลเดิมอยู่นะครับ รวมเป็นห้าลุ้นนะครับผมก็ ทยอยมาครั้งแรกนะครับเมื่อวานสี่ลุ้นเออสามลุ้นนะครับแล้วก็นี่วันนี้มาอีก นะครับสองลุ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะได้ เป็นเนื้ออะไรนะฮะ นะครับ นะเดี๋ยวมาแกะลุ้นกันนะครับผม สามลุ้นนะฮะ ห้าลุ้นนะครับ นี่นะครับก็ สำหรับรุ่นนี้นะครับเจริญพรสอง รู้สึกว่าผมจะทำคลิปลงไปแล้วรอบหนึ่งแล้วนะครับ นะอัปเดตข้อมูลนะครับ นี่ก็ถือว่าคำทำครั้งที่สองแล้วกันนะครับผมนะคลิปนี้นะ เพราะว่าครั้งแรกก็รู้สึกว่าผมก็เอามาทำคลิปไปเรียบร้อย เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้เห็นก็ ฝากไปย้อนกับย้อนไปดูคลิปได้นะครับผมคลิปหลังๆนะครับที่ ช่อง Big Survey นะครับผมก็กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผม นะคลิปย้อนหลังนะครับไปเข้าไปดูได้นะสำหรับรุ่นนี้นะเดี๋ยวจะมาลุ้นกันนะครับว่า จะได้รุ่นไหนบ้างนะ เงี้ยไหนบ้างนะเจริญพรสองนะครับผมรุ่นเจริญพรสองก็สร้างโรงพยาบาลนะครับรุ่นนี้นะ สร้างโรงพยาบาล อำเภอหนองบัวนะครับ แล้วก็ซื้อเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์นะครับแล้วก็ รุ่นนี้นะสำหรับรุ่นนี้นะ รายการ ยกลังนะครับผมรุ่นเนื้อนะครับการันตี เหรียญต่อลังนะครับผมมีเนื้อเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนะเนื้อเงินหน้าทองคำนะครับผมสองเหรียญนะครับแล้วก็ เนื้อเงินลงยาอีกสองเหรียญนะครับแล้วก็มีโซนหน้ากากเงินนะครับ สิบเหรียญนะครับแล้วก็มี โซนลงยานะครับผมสิบหกเหรียญนะครับแล้วก็ โซนเนื้อธรรมดาอีกห้าสิบเหรียญนะครับผมนะ แถมแถมแถมเหรียญนะครับสามกษัตริย์นะครับผมสองเหรียญในลังนะครับ นะก็จะเป็นร้อยสองเหรียญนะครับนะสร้างรุ่นนี้ก็ ซื้ออุปกรณ์การแพทย์นะครับสร้างโรงพยาบาลแล้วก็ สร้างโบสถ์นะครับผมนะก็วัตถุประสงค์ดีนะครับผมวัตถุประสงค์แรงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมชัดเจนนะ นะซื้อที่ดินถวายวัดนะครับนะ นะก็ เป็นเงินหลายล้านอยู่นะครับเขาก็แบ่งกันไปนะครับผม นะคุณป๋องสุพรรณการันตีนะฮะเดี๋ยวมาลุ้นไปเปิดดูไปพร้อมๆกันนะครับผมพี่ๆทุกท่านนะฮะ ผมก็ไม่รู้แล้วปนกันแล้วครับนะ เมื่อกี้นะ เดี๋ยวเปิด อันนี้นะครับผม สองเหรียญนะครับ นะซีนเดิมเดี๋ยวผมจะเก็บแบบซีนเดิมไปบ้างนะครับ นะ นะเก็บซีนเดิมไปสักสองสองลุ้นนะครับเดี๋ยวมาเปิดดูสักสามลุ้นนะครับผมว่าผมจะ ได้ เนื้ออะไรนะครับผมนะไปดูดูไปพร้อมๆกันนะครับมันข้างหนักอยู่นะครับก็ เหรียญรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าก็ถามว่าสร้าง อ่า ก็ไม่ได้น้อยไม่ได้มากได้น้อยนะครับผมนะแต่ว่า เขาก็ ก็ต้องเก็บไว้นะครับ เผื่ออนาคตนะครับผมนะใครที่ชอบนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับแต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีกันแล้วนะครับท่านที่ว่า ช่องหาบูชาพระนะพระใหม่รุ่นนี้นะครับผม นะเพราะว่า สำหรับท่านที่ว่ามาตามมาที่หลังก็ คงจะหายากหน่อยนะครับนะเพราะออกไปต่างประเทศก็มีนะครับผม นะหลวงเจริญพรสองนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะผมตลับ สีเหลืองๆแบบนี้นะครับผมนะอันนี้แบบเต็มองค์นะครับอันนี้ผมได้ เต็มองค์มาสามเหรียญนะครับแล้วก็ครึ่งองค์สองเหรียญนะครับ นะก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันนะครับผม นะลุ้นแรกนะฮะ ออกเป็นแดงๆนะครับผม ไม่รู้ว่า เป็นอะไรครับ ทองแดงมันปูนะครับ ใน เอฟ ซี เดี๋ยวผมขอขยับกล้องหน่อยนะเพราะว่าทำคลิปช่วงเย็นๆนะก็อาจจะ มีปัญหาแบบอันนี้หน่อยนะ มืดๆหน่อยนะครับผมนะผมก็เปิดไฟอยู่นะครับ รายการที่หกนะครับนะรายการที่หกนะ นะครับทองแดงมันปูแหละครับดูแล้วนะ นะซีลแตกพอดีนะขออนุญาตนะครับเอาออกนะครับ ออกจากซีลเลยดีกว่านะ นี่นะครับเดี๋ยวมาส่องดูนะครับ มาดูนะครับใช้กล้องส่องดูนะครับ คือเขาจะบอกเขาก็จะบอกนะว่า นะครับในหกสามนะครับผมนะ ก็จะเขียน ตอกไว้ด้านด้านล่างนะ นะสร้าง สร้างปีหกสามนะครับผมละเลขโค้ดนี่ ยาวเลยนะครับผมนะรุ่นนี้นี่ค่อนข้างสร้างเยอะนะฮะเลขโค้ดห้าหลักครับ โอ้โห นะครับก็ เลขโค้ดสองแปด สองแปดสามแปดสามนะครับสองแปดสามแปดสามนะครับ เลขโค้ด ไม่ใช่ครับสองแปดหนึ่งแปดสามนะครับ สองแปดหนึ่งแปดสามนะครับ ห้าหลักนะเลขโค้ดนะ เนี่ยขอตี ปั๊มคำว่าพัดนะครับลงตรงนี้นะสร้างปีหกสามนะครับผม ก็ ไม่ได้ไม่ไม่เห็นนะว่า บอก เนื้อตรงไหนนะแต่ว่าดูแล้วอย่าผิวเผินแล้วก็ทองแดงมันปูแน่นอนนะครับ สวยงามนะครับผมสวยงามนะ มาดูด้านหน้าครับ โอ้สวยเลยครับ เอฟ ซี นะ ออกแบบ คือออกแบบว่า นะครับออกสวยเลยนะครับทองแดงมันปูเหรียญนี้นะออกน้ำตาลเลยนะครับผมออกนะออกน้ำตาลเลยนะ ออกแบบน้ำตาลเลยนะ น้ำตาลน้ำตาลเข้มเลยครับ นะไม่ไม่มีลุงลุงนะผมด้านหลังมีลุงนิดนึงนะมี ก็แบบทองแดงมันปูนะครับผมนะสวยนะครับ นะน่าจะเป็นอ่าถ้าเป็นบล็อกทองคำนี่ก็คือท่วมนะครับสำหรับรุ่นรุ่นนี้นะครับ แต่ผมดูแล้วน่าจะทองแดงอ่าน่าจะเป็นบล็อกทองคำนะครับ เหรียญสวยนะครับดูนะ เต็มองค์นะผมมันปูนะครับ ทองแดงมันปู รุ่นนี้ก็มีหลายนะผมมี งานลงยานะครับแล้วก็เงินเนื้อเงินนะอัปปาก้านะครับผม นะทองแดงผิวลุ้งทองแดงมันปูนะครับ แล้วก็ เนื้อทองฝาบาทนะเนื้อทองฝาบาทหรือว่าเนื้อทองเหลืองนะ แล้วก็จะมีรู้สึกว่าจะมีปีกเครื่องบินด้วยนะครับผม โหนี่ได้ ทองแดงมันปูนะครับหนึ่งเหรียญนะครับ ผ่านไปนะ เดี๋ยวขอใส่ในซีลก่อนนะ ซีลถุงนี่ก็แตกนะ สวยนะครับใส่กรอบนะครับผม ก็รุ่นนี้ก็เก็บกันยาวๆนะ ตอนนี้ก็ราคาก็ไม่ใช่น้อยนะทองแดงมันปูนี่ก็เป็น อ่าเป็นเนื้อนิยมนะตอนนี้เลยนะครับผมคน เก็บกันนะอย่างเจริญพร เจริญพรอ่าเจริญพร กลางนะครับ ทองแดงมันปูนะก็ เป็นที่นิยมมากนะครับผมนะตอนนี้นะ หายากด้วยนะครับราคา นิยมกว่าเนื้อบนๆอีกนะเดี๋ยวมาดูลุ้นต่อไปนะครับผม นี่นะครับ แกะซีลเดิมนะ มาดู ลุ้น มาดูนะผมว่าจะได้เนื้ออะไรต่อนะ งานนี้แบบครึ่งองค์บ้างนะครับมาลุ้นครึ่งองค์บ้างนะครับ โอ้โห อันนี้ก็ดูเหมือนจะมันปูหรือเปล่าครับโอ้ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นทองแดงรมดำนะครับผม นะทองแดงรมดำนะ เขาเขียนว่าเลขหกนี่คือน่าจะรายรายการที่หกนะครับผมรายการที่หก นะครับ เป็นรายการที่หก ทองแดงรมดำนะครับ มาดูเลขโค้ดนะครับผม เลขโค้ดก็รู้สึกว่าห้าหลักนะ หนึ่งศูนย์อ่าหนึ่งศูนย์หกแปดห้านะครับ หนึ่งศูนย์หกแปดห้านะครับ เลขโค้ด ดูด้านหน้าครับ โอ้สวยครับผมนะสวยนะ นะฮะดู เหรียญเจริญพรนี่สวยนะสวย สวยมากนะครับผม นะแบบเต็มแบบครึ่งองค์นะ เดี๋ยวมาดูเต็มองค์อีกหนึ่ง หนึ่งลุ้นนะฮะ ครับ เดี๋ยวจะเก็บไว้สักสองลุ้นนะเป็นซีลเดิมนะครับ แล้วก็ เต็มองค์นะครับเหรียญหนึ่งแล้วก็ครึ่งองค์เหรียญหนึ่งนะครับซีลเดิมนะฮะ เก็บไว้นะครับ แต่ก็เหรียญค่อนข้างหนักอยู่ใน เอฟ ซี นะ เดี๋ยวมาดูรุ่นนี้นะครับผมมามาดู รุ่นนี้นะครับอันนี้เหรียญนี้รู้สึกว่าจะมา จะมารอบรอบวันนี้นะครับผมนะก็จะ ลุ้นลงยาแล้วก็ลุ้นเนื้อด้วยนะครับ เนื้อบนบนนะครับ มาดูไปพร้อมๆกัน เอฟ ซี ลุ้นเหรียญนี้นะโอ้โหเดี๋ยวนะครับ ทองแดงหรือเปล่าครับ ทองแดงนะครับ ทองแดงผิวไฟนะครับผม นะทองแดงผิวไฟนะฮะ ครับทองแดงผิวไฟนะ เลขโค้ดก็ รู้สึกว่าจะห้าหลักเหมือนกันนะครับ สามสี่สอง สามสี่สองสี่สี่นะครับ สามสามสี่สองสี่สี่นะครับผม เลขโค้ดห้าหลักนะทองแดง ผิวไฟนะอืม อืมนะครับ นะก็ สามลุ้น สามแบบนะครับสามลุ้นสามแบบนะครับ ไม่เหมือนกันสักแบบนะครับผมนะ สามลุ้นสามแบบนะ นี่นะครับ เนื้อทองแดง ลมดำนะครับทองแดงผิวไฟนะครับ แล้วก็ทองแดงมันปูนะครับ นะสวยงามนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่ชอบสะสมพระเครื่องหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมรุ่นเจริญพรสองนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใน อี พี ต่อไปครับผมสวัสดีครับ